วันนี้ผมก็ไปขูดหินปูนที่โรงพยาบาลมาครับ พอขูดเสร็จก็รีบกลับบ้านแล้วก็แหลนแคทแลดลงไปทุ่งนาเลยครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสไปโคกหนองนาครับ พ่อบอกว่ากล้วยอยู่โคกหนองนาพร้อมที่จะตัดแล้วก็เลยไปตัดกล้วยให้พ่อนะครับ แล้วก็ผมก็เลยชวนพ่อครับไปใส่เบ็ดปลาเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกหนักนะครับ น้ำท่วมแล้วทีเนี้ยน้ำมันล้นออกจากโคกหนองนาแล้วปลานะครับไปกับน้ำเกือบหมดแล้วนะครับ ก็เลยชวนพ่อไปใส่เบ็ดดีกว่าให้ปลามันหนีไปทางอื่นนะครับ ก็ใส่ไปใส่มานะครับ พอเอาเบ็ดหย่อนลงไปปลาก็สวบเอาสวบเอานะครับ ได้ปลามาเกือบเต็มคู่ถังหนึ่งนะครับผมแล้วก็สักพักหนึ่งผมก็เลยชวนพ่อกลับ เพราะว่าฝนนะครับมาแล้วฟ้าแลบปื้อๆมาเลยนะครับ ผมก็เลยบอกว่าพ่อพ่อกลับบ้านก่อนเลย เดี๋ยวผมจะเกลือเป็ดเกลือนก แล้วก็พลิกไข่เองอ่าทีนี้พ่อก็เลยเดินทางกลับก่อนนะครับ ผมก็ให้อาหารเป็ดแล้วก็ให้อาหารนก แล้วก็พลิกไข่เป็ดอีเหลียง แล้วก็เดินทางกลับบ้านครับ ผู้ใดนะครับมักบรรยากาศอีสานบ้านๆเฮ้าแบบนี้นะครับกะมาเป็นหมู่กันเด้อครับ ฝากกดติดตามนำในเด้อสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ จูอาบ๊ายบาย
ไก่อะไรครับ